สวัสดีค่ะ เรามาดูดวงรายวันนะคะ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 13 ธันวาคม 2565 นะคะ ดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ เกี่ยวกับการลงทุนนะคะ คิดเกี่ยวกับการลงทุน อยากจะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ การลงทุนนะคะ ช่วงนี้ก่อนที่จะลงทุนอะไรนะคะ พยายามดูดีๆนะคะ ตัดสินใจให้ดีๆนะ ศึกษาข้อมูลให้ดีๆ ก่อนที่จะลงทุนนะคะ มีเกณฑ์จะได้เดินทาง เดินทางมีโชคนะคะ เดินทางมีโชคมีลาภนะคะ วันนี้ การเงินค่อนข้างถือว่าโดดเด่นนะคะ เงินงานโดดเด่นนะคะ เงินงานโดดเด่นจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ จะมีข่าวดีจากทางไกลมานะคะ ช่วงนี้มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เงินโบนัส เงินที่รอมีโอกาสสมหวังนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถและเลขที่บัตรประชาชนให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชควันนี้คือสีเทา สีเทากับสีฟ้าให้โชคค่ะ